ไปเลยแล้วกันหลังจากประกาศในเพจไปแล้วแต่ถ้ามาดูไลฟ์ก็บอกจากปากไปเลยนะครับว่าอ่าประมาณมิถุนากรกฎาช่วงตลาดซัมเมอร์นะครับ ผมน่าจะกลับมาทำเพจได้เต็มตัวนะครับ แล้วก็อาจจะมีทำคลิป สรุปข่าวเช้า คัดกรองมาให้ตามสไตล์ผมข่าวผมอาจจะไม่เยอะไม่ยาวนะครับ เพราะว่าจะพยายามเลือกข่าวที่มันดูแลมีแนวโน้มเป็นไปได้มากที่สุด เพราะว่าตลาดซัมเมอร์เนี้ยน่าจะเดือด หมายถึงว่าน่าจะเดือดหมายถึงว่าข่าวน่าจะเยอะนะครับ แต่ผมก็จะพยายามสกรีนแล้วดูจากข่าว ให้ว่าอันไหนมันมีเป็นความเป็นไปได้หรือมาจากแหล่งไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวจะมาคอยอัปเดตกันเพื่อลดความสับสนในตลาดซัมเมอร์ยิ่งยิ่งมันเป็นทีมอ่าทีมฝ่ายฟุตบอลทีมใหม่ของเซอร์จิมเนี่ยก็มีผมคิดว่ามีเรื่องน่าสนใจหลายอย่าง เพราะว่าเซอร์จิมทำงานที่ตลาดฝรั่งเศสมาแล้วนะครับ ตลาดฝรั่งเศสเนี่ยเป็นตลาดแห่งแมวมองแห่งการหาหาดาวดาว no name เลยอะมาปั้นก็มาดูกันว่าแนวทางจะเป็นซื้อ big name หรือจะเป็นหา no name ที่มีศักยภาพ หรือซื้อตัวมีแวว มีแววแต่ว่ายังไม่เป็น big name มาขึ้นมานะครับ ก็อันนี้ก็เลยเอามาอัปเดตมาบอกกันนะครับ นี่ถึงขนาดเมื่อวานนี้นั่งทำกราฟิกนะครับ อยากมีแบนเนอร์ Zero Report ใหม่ๆ แบบเขาบ้างก็ลองทำดู แต่อันนี้ยังไม่ได้มีคลิปจริงนะครับ